เมื่อพบว่า their son or daughter ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้น is sleeping in the gold mine หลับอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ gold mine mine ตัวนี้แปลว่าเหมืองนะครับ gold แปลว่าทองเหมืองทอง หลับอยู่ในเหมืองทองก็แปลเป็นสำนวนว่าหลับอยู่บนกองเงินกองทองนั่นเอง
ต่อหน้า สามสิบ นะครับนะวันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้จนถึงหน้า สามสิบ นะครับ หนังสือ Smile หนึ่งภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ Read and match นะครับ read นะครับอ่านว่า read แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอ่านนะครับอ่านอ่านว่าอะไรครับ and อ่านว่า and นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าและ M A T C H อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า match แปลว่าอะไรครับ แปลว่าจับคู่ จงอ่านและจับคู่นะครับ นั่นก็คือศัพท์แรกนะครับภาพแรกตัวทีครับ ภาพแรกนี่ชื่ออะไรแล้วนะครับ คุณครูจำชื่อไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าหน้าตาอย่างนี้นี่มีความสุขหรือเปล่าครับ ไม่มีความสุขนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนขีดเส้นมานี่เลยครับ พอขีดเส้นมานี่อ่านว่าอะไรครับพอดีคำอ่านคุณครูเขียนไว้ข้างบนนะครับนะ อ่านว่า I am sad นะครับนะ อ่านว่า I am sad นะครับนะอย่าอ่านว่า I am นะครับนะเพราะเขาเขียนย่อ แต่ถ้าเขียนเต็มเนี่ย I am นะครับนะถ้าเขียนเต็ม I am sad นะครับ I แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉัน am ไม่ต้องแปลนะครับนักเรียนนะในที่นี่มันเป็นกฎไวยากรณ์นะครับ ลูกๆจำไว้ตั้งแต่ป .หนึ่ง เลยนะครับนะ sad เป็นเป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าเศร้านะครับ เศร้าโศก เศร้าเสียใจ เศร้าซึมนะครับ am นะครับนะเป็น verb to be นะครับนะ verb to คำคุณศัพท์ sad เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ ห้ามใช้คู่กับ verb to do นะครับ ห้ามใช้คู่กับ verb to have นะครับแล้ว verb to be ไม่ต้องแปลครับ ก็เลยแปล I กับแปลว่า sad เฉยๆฉันเศร้านะครับ จบเลย I am sad นะครับ ฉันเศร้า พอมาภาพที่สองครับ ดูอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับนะ คุณครูก็ยอมรับเลยว่าดูยากนิดหนึ่งขีดเส้นมาที่ I am tired นะครับ เดี๋ยวคุณครูใส่สีอื่นอีกนะครับ จะได้นักเรียนไม่งง I am tired นะครับนะ I นะครับ am นะครับ tired อ่านว่า tired นะครับ tired คุณครูเขียนว่า tired นะครับนะ แล้วแต่นะจะกมานะครับสระเออก็ได้สระอือก็ได้นะครับนะ am tired แปลว่าฉันเหนื่อยนะครับนะ am ไม่ต้องแปลเช่นเคยนะครับ แปล I กับ tired ฉันเหนื่อยภาพที่สามครับภาพที่สามเป็นยังไงครับ ขีดเส้นมานี่เลยครับ ภาพที่สามขีดมานี่เลย ขีดมาที่ I'm อะไรครับ I'm bored นะครับ I'm bored I'm bored แปลว่าฉันเบื่อครับนะ I'm bored bored B O R E D นะครับ อ่านว่า bore นะครับ อ่านว่า bore นะครับ แปลว่าเบื่อนะครับนะ เบื่อหน่ายนะครับนะ I am bored ฉันเบื่อหน่าย และมาภาพสุดท้ายภาพที่สี่นะครับ คราวนี้นะครับนะ เราเจอกันบ่อยนั่นก็คือ เป็นยังไงครับ มีความสุขนะครับนะ I am อะไรครับ มีความสุข I am happy นะครับ ความจริงแล้ว happy นะครับนะ มันไม่ได้แปลว่าความสุขนะ นักเรียน happy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่ามีสุขนะครับ แปลว่ามีสุข แต่ถ้ามาแปลเป็นไทยนะครับ แปลว่าฉันมีสุขแหมคนอื่นงงอีกนะครับ ภาษาไทยฉันมีความสุข ก็เลยมาแปลฉันมีสุข ก็เลยแปลสมัยเป็นฉันมีความสุขก็แล้วกันนะครับนะ ความจริงแล้วความสุขมันมันภาษาอังกฤษเขียนว่า happiness นะครับนะลูก happy เนี่ยแปลว่ามีสุขนะครับ happiness แปลว่าความสุข ดังนั้นฉันมีความสุขนะครับ ก็ใช้คำว่า I am happy ก็ได้นะครับนะคำแปลภาษาไทยเราต้องแปลให้คนฟังเขาเข้าใจง่ายนะครับ เลยใส่มาว่าความสุข I am happy นะครับ ลากมาที่ศัพท์นี้ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ I แปลว่าฉัน อ่านว่า I นะครับ แปลว่าฉัน ขีด M ตัวนี้นะครับ อ่านว่าอึมนะครับ I am นะครับ อ่านว่า happy นะครับ แปลว่ามีสุข แต่เวลาแปลจริงๆ แปลว่ามีความสุข ฉันมีความสุขครับ am ไม่ต้องแปลนะครับนะ โอเคนะครับ วันนี้คุณครูทำเอกสารไว้แค่หน้านี้นะครับ หน้าที่ สามสิบ ดังนั้นก็ขอจบการสอนนะครับผม ถ้าท่านผู้ปกครองเปิดมาเจอนะครับ ว่าครูอภินันท์สอนแบบนี้เนี่ย นักเรียนป .หนึ่ง จะเข้าใจหรือเปล่า ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาแนะนำหรือเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะครับ เพราะขอออกตัวตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ว่าคุณครูไม่เคยสอนเด็กป .หนึ่ง นะครับนะ เลยยังไม่ค่อยมีจิตวิทยานะครับนะว่าจะสอนแบบไหน สอนแบบนี้นักเรียนเข้าใจไหมนะครับ เรียนรู้เรื่องหรือเปล่า ท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนเองนะครับนะที่เข้ามาดู ถ้ารู้เรื่องถ้าเข้าใจนะครับ ก็เขียนอ่ายังเขียนคงจะเขียนเป็นนะครับนะเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยป .หนึ่ง เนี่ยเล่นโทรศัพท์กันเป็นหมดแล้วนะครับนะโอเคครับ ดังนั้นก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะช่อง Krunan Channel นะครับ บอกต่อกันไปได้เลยนะครับนะคุณครูสอนให้ตั้งแต่ชั้นป .หนึ่ง ถึงชั้นม .หก เลยนะครับ วิชาภาษาอังกฤษล้วนๆ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Alright, Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.